วันนี้ต่อจากเมื่อวาน ว่าธรรมชาติอะไรอีก ที่เป็น ปฏิจจสมุปปนาธรรมา เป็นธรรมที่มีเหตุเกิด ธรรมนั้นก็คือนามรูป พระศาสดาตรัสว่า นามรูปังเนี่ย นามและรูปเนี่ย เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา เหตุเกิดของธรรมคือนามรูป นามรูปเกิดมาได้อย่างไรนามรูปเกิดเพราะว่าวิญญาณ พูดได้หลายมุมนะ มุมหนึ่งที่พระองค์บอกว่านามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูป ธรรมชาติของนามรูปเนี่ย ก็เป็นตามที่พระองค์ตรัส เป็นอนิจจา เป็นสังขตา อนิจจาอนิจจังคือไม่เที่ยง สังขตังหรือสังขตาก็คือมัน ถูกปรุงแต่งขึ้นมาได้ นามรูปเป็นปฏิจจสมุปปนนัง คือเกิดจากเหตุ นะมีเหตุเกิดของมัน นามรูปเป็นขยธรรมมาเป็นธรรมที่มีความสิ้นไป นามรูป เป็นวยธรรมมา เป็นธรรมที่มีความเสื่อมไป นามรูปเป็นวิราคะธรรมมา เป็นธรรมที่มีความ คลายไปจางไป เป็นธรรมที่เป็นนิโรธธรรมมา เป็นธรรมที่มีความดับไปได้ ธรรมชาติที่มีอาการอย่างนี้ นะพระองค์บอกเนี่ยอันนี้เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมมา นี่ถ้าเราไปดูในผัง จิตมโนวิญญาณ หรือลองดูในผังตัวนี้ก่อน ในผังของปฏิจจสมุปบาท นามรูปที่พระองค์ตรัส ในปฏิจจสมุปบาทมีอะไร นามก็มีเวทนา มีสัญญา มีสังขารแต่สังขารพระองค์ แตกออกมาเป็น เจตนา ผัสสะ มนสิการอันนี้คือนาม แล้วก็รูป รูปก็คือมหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ มหาภูตรูปสี่ก็คือดิน น้ำ ไฟลม อันนี้พระองค์เรียกว่านามรูป ดังนั้นนามรูปก็คือตัวขันธ์ห้า อยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ ขันธ์ห้ามีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปก็นี่ เวทนา สัญญา ส่วนวิญญาณก็คือวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดนามรูป ตัวนามรูปก็คือก้อนนี้ทั้งหมด ในขันธ์ห้า แต่ส่วนสังขารพระองค์ก็ตรัสแตกออกไปเป็นเจตนา ผัสสะมนสิการ แต่ข้อธรรมไป นี่ก็คือนามรูป ดึงวิญญาณออกมาอันหนึ่ง ดึงวิญญาณออกมา แล้วก็นามรูป ถ้ามีสองอันเนี่ย นะ วิญญาณคือรัศมีใช่ไหม แสง ออกมา ชนรวมรัศมีด้วยนะ นั้นตัว นามรูปเนี่ย นามรูปก็คือส่วนของฉากหรือผืนนา นามรูปก็คือตัวผืนนา เมล็ดพืชก็คือวิญญาณ แสงกับฉาก นากับพืช ดังนั้นตัวนามรูปก็คือ ถ้าไปดู ตรงนี้นะ เนี่ยนามรูปก็คือพวกนี้ทั้งหมดส่วนของผืนนา ส่วนของผืนนาทั้งหมด นาม แล้วก็รูป นามรูปก็คือ ส่วนนี้ทั้งหมด ดังนั้นตัวนามรูปเนี่ย ตัวนามรูปคือตัวธาตุทั้งหมดเนี่ยตัวผืนนาทั้งหมด จึงเป็นอนิจจัง อนิจจัง เป็น สังขตัง เป็น ปฏิจจสมุป ปันนัง เป็นขยธรรมังเป็นธรรมที่มีความสิ้นไป เป็นขยธรรมังเป็นวยธรรมังเป็นธรรมที่มีความเสื่อมไป เป็นวิราคะธรรมัง เป็น วิราคะธรรมัง เป็นธรรมที่มีความจางคลายไป เป็นนิโรธ ธรรมัง เป็นธรรมที่มีความดับไป ตัวนามรูป ธรรมชาติที่เป็นลักษณะเนี้ยทั้งหมดเนี่ย นามรูปเนี่ย ซึ่งมีอาการอย่างเงี้ยนะ อาการอย่างเงี้ย นะ พระองค์จึงเรียกว่ามันเป็น ปฏิจจสมุป ปนาธรรมา เป็นธรรมที่มีเหตุเกิด ธรรมธาตุอันเนี้ย มันตั้งอยู่ของมันอยู่แล้ว ธรรมชาติคือนามรูปเนี่ย สามารถบอกได้ว่าธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าไม่มีวิญญาณเข้ามารับรู้เนี่ย นามรูปก็ไม่มี นามรูปเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร นามรูปไม่รู้เรื่องอะไร พอวิญญาณเข้ามา ตั้งอาศัยมารับรู้ปั๊บเนี่ย วิญญาณของสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยก็ เกิดการรับรู้ขึ้นมาทันทีว่า นี้รูปหรือนี้นาม นะอันใดอันหนึ่ง เพราะการที่มันเข้ามาตั้งอาศัย นามรูปจึงเกิดขึ้นนามรูปเกิดขึ้นเรียกอย่างว่านาม นะ นามะ รูปะ อวกันตินะ นามรูปได้เกิดขึ้น หรือพระองค์ตรัสอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า นามรูปเกิด จิตเกิดหรือนามรูปเกิดวิญญาณเกิด วิญญาณไปตั้ง ก็คือเจตนาไปตั้งนะก็คือเป็นตัวจิต นะ เกิดการรับรู้ขึ้นมา ดังนั้นตัวนามรูปเนี่ยเกิดจากเหตุ เป็นธรรมที่มีเหตุเกิด ตัวนามรูปหรือส่วนของผืนนาเนี่ย ถ้าแบ่งตามความละเอียด ก็มี เลวมีปานกลางมีปราณีต ในส่วนของผืนนาที่เลวที่หยาบเนี่ย ก้อนนี้ก็เป็นส่วนของ อกุศลกรรมกับกุศลกรรม อกุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปรากฏ กุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้มนุษย์เทวดาปรากฏ สองอันนี้ ก้อนนี้เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ อันนี้เป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ส่วนรูปราคะอรูปราคะธาตุ ปานกลางธาตุปราณีตเป็นสังโยชน์เบื้องสูง เป็นอุทธัมภาคิยสังโยชน์แล้วก็รวมถึงตัว ลำแสง นี่ก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูงก็รวมทั้งหมด ก้อนนี้ นามรูปเรียกอย่างว่าความเป็นภูตะ การได้ความเป็นหรือการได้ผืนนา เวลาสัตว์ได้นามรูปมาแล้วก็เลยเรียกว่าเป็นภูตสัตว์ ถ้ายังไม่ได้นามรูปเนี่ยก็จะเป็น ช่วงนี้ช่วงมโนเป็นสัมภเวสีสัตว์ ที่พระองค์ตรัสในเรื่องของอาหารสี่ อาหารสี่ ที่สงเคราะห์ อาหารสี่เนี่ยสงเคราะห์สัมภเวสีสัตว์และภูตสัตว์ ที่มีกัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารและวิญญาณาหาร นี่เรื่องของนามรูปดังนั้นนามรูปเป็น ปฏิจจสมุปปนาธรรมา ดังนั้นปฏิจจสมุปปนาธรรมาพระองค์ก็ไล่มาตั้งแต่ เรื่องของชรามรณะ ชรามรณังเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา ชาติ เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา ชาติคือการเกิด ภพ เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา อุปทาน เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา ตัณหา เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา เวทนาเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา ผัสสะเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา สลายตนะเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา นามรูปเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา นามรูปเนี่ยเป็นเหตุของสลายนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีได้เพราะนามรูปนั่นเอง และก่อนจะมีนามรูปคือก็มีวิญญาณ ดังนั้นวิญญาณก็เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมาเช่นเดียวกัน ขึ้นมาสังขารอีกเช่นเดียวกันแล้วก็มาสุดที่อวิชชา นี่ก็เป็นเรื่องของ ปฏิจจสมุปปนาธรรมา หรือที่เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม วันนี้ให้ดูพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่ง วิธีง่ายๆในการที่เราจะ เข้าถึงมรรคผลนิพพานอย่างหนึ่งก็คือพยายาม ดับอกุศลให้ได้นะ ในพระสูตรนี้พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย บุรุษวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้านะในป่าหญ้าแห้งนะบุรุษวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้าแห้ง ถ้าเขาไม่รีบดับด้วยมือและเท้าไซ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้สัตว์มีชีวิตทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ไม่รีบละไม่รีบบรรเทาไม่รีบทำให้สิ้นสุด ไม่รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญาที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้ว สมณะหรือพราหมณ์นั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ มีความอึดอัด คับแค้นเร่าร้อน ในปัจจุบันเบื้องหน้าแต่ มรณะเพราะกายแตกพึงหวังทุคติได้ อกุศลสัญญานะบาลีใช้คำว่า อกุศลสัญญัง ดังนั้นอกุศลสัญญาที่เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย เราต้องรีบละ รีบบรรเทา รีบละเนี่ยคือการที่เราละนันทิเนี่ยนะประหารมันละมัน นะ ยังละไม่ได้ก็บรรเทานะหรือทำให้สิ้นสุดนะพยายามทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มี ไม่งั้นเราจะมีแต่ความทุกข์มีความอึดอัดมีความคับแค้นมีความเร่าร้อน พระองค์เลยเปรียบเหมือนบุรุษวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้าแห้ง วางไว้แล้วก็ลุกไหม้กัน ถ้าเขาไม่รีบดับด้วยมือและเท้า ไฟมันก็จะไหม้ ลามไปเนี่ย บรรดาสัตว์มีชีวิตทั้งหลายในหญ้า ที่ไม้เนี่ยก็จะพึงพินาศฉิบหาย ในทางตรงกันข้ามพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายบุรุษ พึงวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้ว ในป่าหญ้าแห้ง เขาจึงรีบดับคบนั้นเสียด้วยมือและเท้า ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ สัตว์มีชีวิตทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ไม่พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉะนั้นเหมือนกัน รีบละ รีบบรรเทา นะให้เราสังเกตพระผู้มีพระภาคให้รีบละ ให้รีบละอกุศลสัญญานะ รีบละ รีบบรรเทา รีบทำให้หมด นะ รีบทำให้ไม่มี ซึ่ง อกุศลสัญญา อกุศลสัญญามีอะไรมี กามสัญญาพยาปาทสัญญาและวิหิงสาสัญญา การพยาบาทเบียดเบียน ที่ก่อกวน อันบังเกิดขึ้นแล้ว เขาย่อมอยู่เป็นสุข ดังนั้นถ้าเรารีบละรีบบรรเทาทำให้มันหมดไปเนี่ย เราจะอยู่เป็นสุข ไม่มีความอึดอัดความคับแค้นความเร่าร้อน ในปัจจุบัน และเบื้องหน้า แต่ตายหรือมรณะเนี่ยเพราะกายแตก พึงหวังสุคติได้ สุคติเป็นที่หวังได้แน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นพระองค์ เหมือนตรัสเคล็ดลับกับพระอานนท์ว่าเนี่ยถ้ามันไม่มีนะ เท่าปลายขนทรายเนี่ยเอาปลายขนทรายเนี่ยเข้าไปสัมผัสเนี่ย นะ นิดเดียวเนี่ยไม่มีเลยเนี่ย นะบุคคลนั้นเนี่ยจะปรินิพพาน ในอัตภาพนั้นในปัจจุบัน นะ ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยพยายามรีบละรีบบรรเทา นะทำให้มันหมดไป ก็คือละนันทินั่นเองพยายามทิ้งความคิดละ นันทิความเพลินในความคิด โดยเฉพาะอันดับแรกเรื่องอกุศล นะเราก็สามารถที่จะอยู่เป็นสุข แล้วก็สามารถที่จะปรินิพพานในปัจจุบันได้ วันนี้ก็ฝาก ข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะ